ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
Okay, let's go.
ดีค่ะ มาขอนแก่นกินไรดี ที่นี่ปากหม้อนะคะ ปากหม้อ ส.ศิริขอนแก่นเจ้าเก่าหน้าเมือง ผู้ว่าเคยพากิน โอ้ มีอะไรบ้าง นี่ มีปากหม้อไส้ยวน กุยช่าย ไส้สาคู สาคูไส้หมู มีสาคูไส้หมูด้วยนะคะ ร้านอยู่พิกัด ใกล้ๆร้านเฮียเปียว ตรงข้าม ค่ายศรีพัชรินทร์ขอนแก่น ร้านบ้านใกล้เรือนเคียง เพราะว่าบ้านเจ้าของช่องอยู่ซอยทหาร1ส่วนร้านค้าของช่องก็อยู่นู่นภูไทยค้าข้าวเชียร์กันนะคะ แต่ก่อนร้านนี้อยู่ถนนหน้าเมือง ผู้ว่าพากิน ผู้ว่าพากินผู้ว่าคนไหนคะ
ว่าไกรสอนกองสะอาด
โอ้ ข้าวหน้าเนื้อข้นไฟ นี่ ราคาไม่แพงนะคะ ปากหม้อ ส.ศิริขอนแก่น ไส้ยวน 45 บาท กุยช่าย 45 ไส้สาคู 45 สาคูไส้หมู 45ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อต้มยำ 50ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อน้ำใส 50
จำกูได้ไหม
นี่ อันนี้ก็คือน้ำซุป
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ เคยไปทาน เคยซื้อมาทานอยู่ข้างวัดศรีนวล
อ๋อครับผม
และก็อยู่ตรงถนนกังสดาล
อ๋อครับ
ดูซิถ้าอยู่นี่อร่อยก็ลูกค้าประจำเลยเป็นคนชอบก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
ตอนแรกที่ผมไปเปิดอยู่ข้างศึกษาพันธ์เป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อน้ำวน
ข้างศึกษาพันธ์
ไอ้ไก่สอนแกก็เลยมานี่แหละครับ แกมารีวิวให้แกมากินทุกวันทุกวัน
ได้ไหมเอาถ้าอร่อยทั้งนี้รีวิวค่ะดูควันฟองไฟ
ครับผม
อันนี้เป็น
อ๋อผมจำได้แล้วภูไทยผมจำได้แล้วผมบอกแล้วครับ
นึกออกแล้ว
ทานอยู่ทุกวันเพราะว่าแต่ก่อนผมเปิดอยู่หน้าบ้านเอื้อเลยครับ
ร้านภูไทยจำหน่าย ข้าวสารเพื่อสุขภาพส่งห้างต่างๆและก็จำหน่ายน้ำผึ้งธีรพันธ์ที่วางขายตามห้างต่างๆ
ครับครับ
อันนั้นคือเนื้อปากหม้อ
ครับตัวนี้คือตัวก๋วยเตี๋ยวปากหม้อครับผม
เนื้อปากหม้อ
ครับ ก็จะมีรวมไส้มีไส้ยวนหมูสับผัดหอมไส้กุ้ยช่ายไส้หน่อไม้แล้วก็เป็นปูอัด
ทำไมหมดไวจะเลิกไวจังเพิ่งเที่ยง
ก็ผมขายแต่เช้าแล้วครับขายแต่3 โมงเช้าแล้วครับ
โอ้ยถ้าเป็นทางนี้นี่ขายดีนี่ขายไปจนค่ำนั่นแหละ
พอดีต้องกลับผมต้องตีรถเข้าไปรับแฟนอีกครับพี่ ครับของแกก็เนี่ยแกโทรมาแกจะหมดนะฮะแก
อันแฟนยังขายอยู่
ครับผม
หน้าโรงแรมสวัสดี
ตรงข้ามโรงแรมสวัสดีครับหน้าร้านสอสมบัติขายผ้าครับ ที่จะมีร้านผ้าอยู่แถวนั้น
เห็นอยู่เพราะว่าปกติ
ครับผม
ทางนี้ก็เป็นแต่ก่อนเป็นครูกัลยา
โอ
อยู่นั่นแถวนั้นหาของกินแหลกเลยล่ะแถวนั้นน่ะ
้ เด็กกัลยาที่มาขึ้นรถเมล์ป้ายเขียวอยู่ตรงนั้นประจำนะครับครับผม
เออเออเออ กินหากินเดินเลาะอยู่แถวนั้นแหละแต่ตอนนี้เกษียณแล้วล่ะเกษียณมาหลายปีแล้ว เกษียณมาหลายปีแล้วก็มาทำช่อง YouTube
โอ้ครับผม
อย่าลืมไปกดติดตามให้นะ
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลย
กดติดตามทั้ง YouTube ทั้ง Facebook
ครับ
จะเอาไปลงให้2ช่องทางเลย
เวลาลงนี้ก็อย่างนี้ แต่ก่อนที่ผมเปิดอยู่มันจะเป็นน้ำวน วนเหมือนสายพานญี่ปุ่น
อ่า
มันจะเป็นโต๊ะน้ำวนนะฮะ
อ่า
ทำแบบไทยๆครับ
เออเออ
พวกอินฟูทั้งหลายเลยก็มาถ่ายกันเต็มเลยครับแต่ก่อนเนี่ยครับผม
เออเป็นน้ำวน
แต่ทีนี้มันที่จอดรถมันจอดไม่ได้พี่ตรงนั้น
มันจอดไม่ได้
มันใกล้สี่แยกไฟแดง ครับผมข้างโรงแรมรุชุพลนะฮะมันจอดยากมากเลยก็เลยเลิกทำ
ใช่ใช่ เท
เพราะลูกค้ามาก็จอดไม่ได้จอดรถได้แค่คันเดียวเองครับหน้าร้าน ครับผม
อืม
ก็เลยเป็นปัญหา
มาตรงนี้ก็เหมาะที่จอดรถได้
ตรงนี้ก็จอดได้อยู่ แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ซื้อกลับบ้านนั่นแหละครับ
อืม
ทุกอย่างก็เจียวเองหมดเลยนะครับร้านนี้กระเทียมเจียวกากเจียวก็เจียวเองครับผม
อืมทำเองหมดเลย อืมดีจังเลยกากเจียวน่าทานมาก
ครับ
กากเจียวน่าทานจริงๆขอกากเจียวพิเศษได้ไหมเนี่ยแกะกากเจียวพิเศษ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
10 บาท
ได้ครับ
เพราะถ้าใส่กากเจียวเยอะมันจะอร่อย
แต่ก่อนผมทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่ทีนี้เลิกทานเนื้อครับผมเมนูด้านหน้านี้ก็มีข้าวหน้าเนื้อญี่ปุ่นนะฮะ
อืม
ก็ต้องเลิกทำเพราะว่าเมื่อกี้ลูกป่วย
อืม
ก็เลย ภาวนากับเจ้าแม่กวนอิมว่าโพธิสัตว์ว่าจะไม่ทานก็เลยเลิกเลยครับ
ก็เลยเลิกขายด้วย
เลิกขายไปเลยครับเพราะมันไม่ได้ครับเมื่อกี้ลูกชายเป็นภาวะหัวใจหยุดเต้นนะครับ
อ
แกื
ม
ไม่หายใจ
อืม
ไป
เรามีความเชื่อเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเราเชื่อว่าทานสัตว์ใหญ่แล้วมัน
ก็
บาป
หมอที่โรงพยาบาลนายแพทย์อะไรครับเขาแนะนำให้ผมทำลูกผมกลับคืนมาผมก็ยังงงเนี่ย
แปลว่าคุณหมอเขาศรัทธา
ใช่ครับ แกก็พูดกับผมอยู่นะว่าปกติด้านแพทย์เขาก็ไม่ให้พูดเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอ่าอ่า
แกก็ว่าอย่างนี้
อืม
แต่นี้เห็นแกเพราะคุณพ่อเนี่ยเป็นคนธรรมะธรรมโมชอบทำบุญผมชอบไปทำบุญที่โรงพยาบาล
อืมอืม
ที่ศูนย์หัวใจสิริกิติ์นะครับ
ค่ะ
แกก็เลยว่า จะแนะนำให้นะให้ไปลองไหว้อันนี้อันนี้ผมก็วิ่งทำทุกอย่างนะครับจนมันก็
อืม
เหมือนแกว่าจริงมันก็ดีขึ้นครับ
เออ
พี่
จากลูกหัวใจหยุดเต้นฟื้นคืนมาคนที่นั่งอยู่นั่นเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้ดีใจด้วยเนาะ
ไป นอกวันที่16 17 18ตี 5:30ฟื้นขึ้นมาครับ
อืมพ่อก็เลย
หมอตกใจทั้งโรงพยาบาลนะ
พ่อก็เลยเลิกขายข้าวเนื้อสันคอ
ใช่
ปลาร้าพ่นไฟ
ก็คงจะทำได้แต่หมูครับ
ขายเอาเปลี่ยน เป็นหมู
ใช่ครับคงจะเปลี่ยนเป็นหมูครับก็จะเริ่มอาทิตย์หน้าเนี่ยพี่
เนาะ เออ อ๋อนี่ถ้าใครอยากหาพิกัดมาไม่ถูกอย่าลืมนะคะตรงข้ามค่ายศรีพัชรินทร์ใกล้ๆร้านเฮียเปียวนะคะ โทร 0852591425 ค่ะ รสชาติจะเป็นยังไงกลับไปถึงบ้านทานและจะรีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมราคากี่บาทคะมีพิเศษด้วยเมื่อกี้พี่
เป็นปากหม้อด้วยนะพี่เนาะ
อ่า
หม้อรวนครับผม
ปากหม้อด้วย เฉพาะก๋วยเตี๋ยวเนี่ย50ก๋วยเตี๋ยว50พิเศษแคบหมู10 บาทเป็น60
อันนี้45ครับปากหม้อรวน
เป็น105 บาท
ร้อยเดียวพอพี่
เอามีการลดอีก
นะครับผมแห้ม
โอ ยขอบคุณมากเฮงเฮงเฮง
อ่า
เชิญชวนทุกท่านมาอุดหนุนนะคะให้ร้านดีๆอยู่ใกล้บ้านเรา นานๆค่ะ
ใส่อยู่นี่คนเดียวได้ไหม ไปอ่านหนังสือบ้าน
พอแล้ว ทานแล้วไม่ผิดหวังท่านใดอยากทานก๋วยเตี๋ยวปากหม้ออย่าลืมแวะมาที่ ร้านสอสิริหน้าค่ายศรีพัชรินรสชาติอร่อยสมกับผู้ว่าพากิน อร่อยจริงๆค่ะ